แบ่งสารละลาย มาตรฐานเหล็ก 2 เข้มข้น 7 คูณ 10 กำลังลบ 4 และ 1 10 phenanthroline เข้มข้น 7 กำลังลบ 4 อย่างละ 50-60 ซีซี ในตอนที่ 2 เมื่อเราเตรียมสารละลาย แล้วก็เตรียมขวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่ม ปิเปตสารละลายตามลำดับ หลังเติมสารละลายทุกอย่างครบแล้ว ก็ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่น สำหรับเครื่องมือเมื่อไม่ต้องการใช้งานแล้ว ให้ปิดสวิตช์ที่ด้านข้างนี้นะคะ จากนั้นก็ชักปลั๊ก และนำผ้าพลาสติกมาคลุม เหตุที่ต้องคลุมผ้าพลาสติกเนื่องจาก บางครั้งในวันหยุดจะมีน้ำล้นมาจากชั้น 4 และชั้น 5 ท่วมบริเวณนี้จึงต้องป้องกันเครื่องมือของเราไว้ก่อน